ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณมีฝัน มีไอเดียที่สร้างสรรค์ มีเรื่องราวดีๆที่อยากบอก นำความตั้งใจของคุณ แล้วมาหาเราไทยพีบีเอส เปิดพื้นที่ให้ทุกคนมาผลักดันฝันของคุณไปกับเรา
โชคดีมากที่มีโอกาสได้เข้าไปร่วมสู่กระบวนการ Commissioning แล้วก็ทำให้เกิดรายการยินดีที่ได้รู้จักผ่านทางช่องไทยพีบีเอส นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ดีที่เราในฐานะผู้ผลิตคอนเทนต์จะมีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับ ย้ำว่าการ Commissioning ของทางไทยพีบีเอส นั้นค่อนข้างที่จะมีความโปร่งใสและเป็นธรรมมากๆนะครับ ก็ถ้าหากคุณมีไอเดียก็อย่าลืมที่จะเข้ามาร่วม Commissioning ในครั้งถัดไปนี้กับทางไทยพีบีเอส ด้วยนะครับ
เปิดรับข้อเสนอรายการวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ดูรายละเอียดการเสนอรายการที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPbs ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช คอมมิชชันนิ่ง นำฝันของคุณมาสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ชีวิตวิถีใหม่กับเรา